สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มาทำอยู่ด้านในด้านนอกเสียงแรงมากนะครับ คือ จะมาพูดเรื่องการเอาแกนเอาเอาพระเข้าแกนกลางนะครับเอาพระเข้าแกนนะครับอันนี้เขาเรียกว่าแกนนะ แกนกลางก็คือตัวที่ยึดพระนะครับตัวที่ยึดพระไม่ให้หลุดนะครับ เนื่องจากว่าพระ ที่จะเอามาเข้าแกนเนี่ย นะครับ คือเขามีลักษณะที่ นะครับ ไม่เรียบไม่เรียบนะครับไม่เรียบแล้วก็องค์ค่อนข้างใหญ่ ต้องใช้แกนสามมิลขึ้นไปนะครับ คือหนานะครับพระมีความหนาแล้วก็หนักมากนะครับ ผมก็จะใช้การลองนะครับการลองโดยอาหาบล็อกเก่าหรืออะไรก็ตามที่มันพอดีนะครับ เพื่อที่จะเอามาวางให้พระด้านหน้าเรียบนะครับด้านหน้าเรียบนะครับ โดยวิธีการเมื่อเราวางตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วนะครับเราก็เตรียมบล็อก เตรียมบล็อกเอาไว้กดให้มันเรียบนะครับ ผมจะใช้ เตาปิ้งนะครับ เตาปิ้งอันนี้ก็คือ ใช้เตานะครับใช้เตานะครับใช้เตาในการปิ้งนะครับนี่ครับ จะเป็นเตาตัวนี้นะครับเตาไฟฟ้านะครับในการปิ้ง ซึ่งอันนี้เป็นไอเดียการผลิตโดยพี่หมูปิ้งนะครับ พี่หมูปิ้งได้มา ผลิตนะครับให้ได้ใช้กันหลายปีแล้ว แล้วผมก็จะมีผ้านะครับมีผ้ารองนะครับมีผ้ารอง มีผ้าแบบนี้นะครับเพื่อที่จะ คือว่ามันร้อนนะครับมันร้อน <coughs> มันร้อนมันจับตรงๆไม่ได้ เวลาเอาเข้าแกน การเอาเข้าแกนเนี่ยคือ เราก็ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องการ <coughs> สัมผัสพระจนเกินไปนะครับการใช้มือเราโดยตรงอะไรต่างๆก็ บางบางคนนะเขาก็ไม่อยากจะให้เราโดนจมูกพระโดนอะไรเนี่ยนะครับเราก็ต้องระมัดระวัง อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของช่างแต่ละคนนะครับผมเนี่ยจะใช้ผ้าในการ ในการสัมผัสนะครับสัมผัสพระ <coughs> การปิ้งการย่างก็เอาให้มันพอดีครับเอาให้มันพอดีซึ่งถามว่า ความอ่อนขนาดไหนถึงจะพอดีนะครับถึงจะพอดีอันนี้เป็นประสบการณ์นะครับบางทีมันก็อธิบายลำบากนะครับ อธิบายลำบาก สำหรับคนที่ไม่เป็นช่างเลี่ยม ก็จะได้รู้นะครับว่าช่างเนี่ยเขาทำยังไงนะครับสำหรับคนที่กำลังหัดเลี่ยมอยู่ก็จะได้รู้วิธีการนิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่จะเอามาแบ่งปันกันนะครับอันนี้ผมปิ้งได้ ดีแล้วผมก็จะเอามาวางนะครับ เอามาวางใส่กับ องค์พระนะครับแล้วเราก็จัดนะเราก็จัด นะครับโดยการใช้ผ้าเนี่ยครับเพราะว่ามันร้อนนะครับ มันร้อนเราใช้ผ้าในการช่วยนะครับช่วยในการบีบลงให้มันเข้าร่องนะครับ <coughs> เนี่ย เมื่อเราเห็นว่ามันเข้าได้พอดีแล้วนะครับเราก็ เราก็เอาบล็อกที่เรา กดลงนะครับกดลงที่เราก็มาจัดนะเราก็มาจัดนะครับ มาจัด มาจัดให้มันได้พอดีอะครับให้มันได้เข้าพอดีตามขอบตามอะไรเนี่ยครับ ทีนี้เราก็เอามาหนีบ อย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เอา มาหนีบไว้แบบนี้นะครับหนีบเพื่ออะไรครับหนีบเพื่อไม่ให้แกนมันงอนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จัดก็จิกอะไรต่างๆที่มันยังไม่เรียบร้อย ประมาณนี้นะครับ ในรอบเช้าเนี่ยผม <coughs> ผมเลี่ยมแบบนี้มีอยู่ห้าองค์ที่เหมือนกันเลยนะครับ เนี่ยเราก็หนีบไว้ประมาณสักหนึ่งนาทีนะครับมีมีอยู่ห้าองค์นะครับมีอยู่ห้าองค์ผมจะเข้าให้ดูประมาณสององค์นะครับ จะเข้าให้ดูสององค์ก็ทำเหมือนกันนะครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับทำเหมือนกันเลย อ่าเดี๋ยวเอาตัวอื่นหนีบไว้รอนะครับเดี๋ยวเอาตัวนี้หนีบไว้รอนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะเอาอะไรก็ได้นะครับที่มันสามารถที่จะ เรียบๆนะครับแล้วก็มาหนีบไว้ หนีบไว้สัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ หนึ่งถึงสอง นาที นะครับ เมื่อแกนมันเรียบนะครับผมจะทำคลิปการเดินน้ำยาด้วยนะครับว่าการเดินลักษณะที่มีหยักเยอะๆอย่างเงี้ยเดินยังไงนะครับ มาต่อองค์ที่สองนะครับองค์ที่สองเอาอันนี้ดีกว่านะครับเป็นทองแดงนะครับเป็นทองแดงนะเออนวะหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็เอามาวางเหมือนเดิมครับ เอามาวางเหมือนเดิมนะแล้วก็ เอาอันนี้ไปย่างไฟนะครับไปย่างไฟเอาแกนนี้ไปย่างไฟนะครับ ผมใช้ตัดโดยเครื่องนะครับ ผมใช้เครื่องในการตัดนะครับไม่ได้ใช้เลื่อยนะใช้เครื่องนะครับในการตัดก็สะดวกสบายอยู่ พอสมควรนะนะครับ ก็ตามสะดวกนะครับคนไหนที่ยังไม่พร้อมก็ใช้เลื่อยนะครับผมก็ใช้เลื่อยนะใช้เลื่อยอยู่สามปีนะครับ อ่าพอเรา งานเราเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นก็เอาเครื่องเอาอะไรมาช่วยทุ่นแรงได้นะครับ ตอนนี้ก็ฝนกำลังตกผมอยู่ที่ประชาอุทิศนะครับร้านผมอยู่ที่ประชาอุทิศถนนประชาอุทิศ เขตทุ่งครุนี่แหละครับเขตทุ่งครุเป็นร้านเลี่ยมพระนะครับเป็นร้านเลี่ยมพระโดยตรงนะ ก็จะมีทั้งงานเลี่ยมนะครับแล้วก็มีทั้งพระเครื่องนะครับมีทั้งสองอย่าง บริการคนผ่านไปผ่านมาแวะได้นะครับ งานผมก็ เร็วสุดก็เอามาวันนี้ได้พรุ่งนี้นะครับอันนี้คือเร็วสุดนะครับเร็วสุดเพราะว่า งานนั้นมารอทุกวันนะครับอย่างวันนี้ก็มารอตั้งแต่เมื่อวานก็สิบ สิบห้าองค์นะครับ สิบห้าองค์ซึ่งก็นัดส่งวันพรุ่งนี้นะครับ เนี่ยก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับวิธีการเดิมนะครับ ใช้มือช่วยใช้ผ้ารองเพื่อไม่ให้มันร้อนนะครับเพื่อไม่ให้มันร้อนนะ อย่างนี้นะครับ เนี่ย เอาบล็อกมากดดูนะครับมากดดู นะครับมากดดูนะ เนี่ย แล้วเราก็มาจัดพระนะครับ มาจัดพระโดยการบีบตามขอบตามอะไรเนี่ยให้มันพอดีนะครับ เนื่องจากว่าพระอันนี้ มีหยักนะครับมีหยักเยอะแล้วก็ ค่อนข้างที่จะองค์ใหญ่นะครับเราก็ต้องระมัดระวังนะครับระมัดระวัง เนี่ยครับ ก็หนีบไว้แบบนี้นะครับหนีบไว้แบบนี้นะนะครับ แล้วผมจะทำคลิปในการเดินน้ำยานะครับในการเดินน้ำยาว่า ลักษณะเนี้ย ผมเดินแบบไหนนะครับการเดินน้ำยามีหลายแบบนะครับผมไม่ได้ยึดติดนะไม่ได้ยึดตายตัวนะครับว่า จะต้องเดินแบบนั้นแบบนี้นะครับเอาตามสะดวกเอาตามเหมาะสมของลักษณะของพระนะครับ ลักษณะของพระ <coughs> อันนี้คือการเข้าแกนนะครับเข้าแกน ก็เอามาให้ชมนะครับเอามาให้ชมเพียง เอากี่องค์ดี ตอนนี้มันก็เอาสององค์นะครับเอาสององค์แล้วผมจะเดินน้ำยาให้ดูในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ